เมื่อพายุโหมกระหน่ำคลื่นยักษ์ถาโถมจนเรือแตกอับปาง สัตว์ร้ายใต้มหาสมุทรฆ่าชีวิตลูกเรือไปทีละคน พระมหาชนก จะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรท่ามกลางห้วงน้ำอันเวิ้งว้างไร้ที่พึ่งเพียงพลังแห่งวิริยะบารมีจะนำพาพระองค์ไปสู่ฝั่งแห่งความหวังได้จริงหรือ บททดสอบอันยิ่งใหญ่และปริศนาสู่เส้นทางแห่งราชบัลลังก์
ก็เกิดพายุอย่างหนักคลื่นแรง ท้องทะเลปั่นป่วน จนไม่อาจบังคับเรือได้ เรือไม่สามารถต้านทานพายุ คลื่นที่โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง แผ่นกระดานท้องเรือถูกคลื่นซัดปริร้าวแล้วหลุดแตกกระจาย ไปตามแรงคลื่น น้ำไหลทะลักเข้าเรือทุกทิศทุกทาง เรือค่อยๆจมลงสู่มหาสมุทร ลูกเรือกลัวตาย ร้องไห้ละงม กราบไหว้ อ้อนวอนเทวดาที่ตนเคารพนับถือ แต่พระมหาชนกไม่ร้องไห้ไม่คร่ำครวญไม่อ้อนวอนเทวดา ทราบว่าเรือจมแน่ เสี้ยวหนึ่งของความคิดพระมหาชนกรีบคลุกน้ำตาลกรวดกับเนย กินให้อิ่มท้อง เอาผ้าเนื้อเกลี้ยงเกลี้ยงสองผืน ชุบน้ำมันจนชุ่มเช็ดถูตามตัว และนุ่งผ้าให้กระชับมั่น เพื่อไม่ให้ร่างกายชุ่มน้ำ และดับกลิ่นกายมนุษย์ และปีนป่ายขึ้นไปบนยอดเสากระโดง ขณะเรือกำลังจมดิ่งลงสู่ท้องทะเล พระมหาชนก มองเห็นปลาเต่า สัตว์หลายนานาชนิดกำลังลุมกินลูกเรืออย่างกระหายเลือด ท้องทะเล ขื่นคาวแดงฉานไปด้วยสีเลือด พระมหาชนกยืนที่ยอดเสากระโดงกำหนดทิศที่เมืองมิถิลานครตั้งอยู่ แล้วโยกปลายเสากระโดง ดีดตัวเองด้วยพละกำลังสุดแรง กระโดดพุ่งออกไปจนข้ามพ้นรัศมีฝูงปลาและเต่า ซึ่งกำลังลุมกินซากลูกเรืออยู่ จึงพ้นจากคมปากของสัตว์ร้ายทั้งหลาย ขณะเรือวานิชที่พระมหาชนกโดยสารมา เผชิญกับพายุร้ายจนเรือแตกอับปรางลงสู่มหาสมุทร พระเจ้าโปรชนกเสด็จสวรรคตในวันนั้นนั่นเอง พระมหาชนกว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรสีมรกตอันกว้างใหญ่ไพศาลไปตามทิศทางที่กำหนด ผืนน้ำจะหลดขอบฟ้า เบื้องหน้าไม่เห็นฝั่ง แต่ก็ยังแหวกว่ายอยู่เช่นนั้น ครั้นถึงวันที่7พระมหาชนกสังเกตท้องฟ้าเห็นพระจันทร์เต็มดวง ก็รู้ว่าเป็นวันเพ็ญอุโบสถ จึงบ้วนปากด้วยน้ำเค็ม แล้วสมาทานอุโบสถศีลกลางมหาสมุทร กรานนั้นท้าวจตุโลกบาลมอบให้นางมณีเมขลาเทพธิดา เป็นผู้คอยช่วยเหลือคนดี ที่ทำกรรมดี เช่นบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาเป็นต้น ที่เรืออับปางไม่สมควรตายในมหาสมุทร นางมณีเมขลาไม่ได้ตรวจตาดูมหาสมุทรเป็นเวลา7 วัน เพราะไปเทวสมาคม หลงเพลินทิพยสมบัติในเทวสมาคมนั้น จึงลืมตรวจตราดูมหาสมุทร เมื่อนึกขึ้นได้ก็ล่วงไป7 วันแล้ว นางตรวจดู ก็เห็นพระมหาชนก กำลังแหวกว่ายอยู่ท่ามกลางทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล จึงคิดว่า ถ้าปล่อยให้พระมหาชนกตายในมหาสมุทร ตนก็จะไม่สามารถมองหน้าเทพตนใดในเทวสมาคมได้อีก จึงปรากฏกายในอากาศไม่ไกลจากพระมหาชนกนัก พร้อมกับกล่าวว่า
นั่น ใครกัน ทั้งที่มองไม่เห็นฝั่ง ก็ยังอุตส่าห์เพียรพยายามแหวกว่าย อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ จะมีประโยชน์อะไร ที่จะต้องเพียรพยายามว่ายน้ำอยู่เช่นนี้
พระมหาชนกคิดว่า
เราว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทรมาได้7 วัน เข้าวันนี้แล้ว ไม่เห็นมีใครนอกจากเราคนเดียว นี่ใครมาพูดกับเรา
จึงแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็เห็นมีสตรีนางหนึ่งปรากฏกายอยู่ แล้วตอบว่า
เราได้ไตร่ตรอง เห็นถึงปณิธานแห่งชาวโลก และอานิสงส์แห่งความเพียรพยายาม เพราะฉะนั้น แม้มองไม่เห็นฝั่ง เราก็จะเพียรพยายามว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรอยู่ต่อไป
พระมหาชนกได้พิเคราะห์โดยถี่ถ้วนแล้ว รู้ธรรมเนียมของโลกว่า ปณิธานแห่งบุรุษและอานิสงส์แห่งความเพียรพยายามจะไม่สูญเปล่า จึงเพียรพยายามอยู่เช่นนั้น นางมณีเมขลาต้องการฟังธรรมจากพระมหาชนกมากยิ่งขึ้นไป จึงกล่าวอีกว่า
ฝั่งมหาสมุทรอยู่ห่างไกลสุดสายตา พยายามไปก็ไร้ประโยชน์ ยังไม่ทันถึงฝั่งก็จะตายเสียก่อน
พระมหาชนกตอบนางมณีเมขลาว่า
เธอพูดอะไรนั่น ถ้าเรา ได้เพียรพยายามแล้ว แม้จะตายไป ก็ไร้คำครหา ผู้ที่มีความเพียรพยายาม แม้จะตายก็ไม่เป็นหนี้ เพราะไม่ถูกตำหนิจากหมู่ญาติ จากเทวดา และจากพรหมทั้งหลาย เมื่อได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย อย่างองอาจ แม้จะตาย ก็ไม่เสียใจภายหลัง
เทพธิดาแย้งพระ มหาชนกว่า
หน้าที่บางอย่างเพียรพยายามไปก็ไร้ประโยชน์มีแต่ก่อให้เกิดความลำบากเพียงอย่างเดียวการทำความพยายามกับสิ่งที่ไร้ผล สุดท้ายก็ตายเปล่าแล้วจะทำความเพียรพยายามไปทำไมกัน
เมื่อเทพธิดากล่าวอย่างนี้พระมหาชนกต้องการให้นางมณีเมขลายอมจำนนต่อความเพียรพยายามของตนจึงกล่าวว่า
แม่เทพธิดา ใครก็ตาม ทั้งที่รู้ว่า สิ่งที่ตนทำจะไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าไร้เสียซึ่งความพยายามแล้ว ทอดอาลัยในชีวิต ล้มเลิกความเพียรพยายามกลางคัน ไม่ทำสิ่งนั้นต่อไป เขาก็ย่อมได้รับผลแห่งความเกียจคร้าน แต่คนบางคนในโลกนี้ อยู่ได้เพราะความหวัง จึงทำหน้าที่ของตนด้วยความเพียรพยายาม แม้หน้าที่นั้น จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตาม เธอก็เห็น ผลแห่งความเพียรพยายาม ประจักษ์แจ้งด้วยตนเองแล้วมิใช่หรือ ดูสิ คนอื่นๆจมลงในมหาสมุทรกันหมดแล้ว เพราะพวกเขาไร้เสียซึ่งความเพียรพยายาม เรา เพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ยังเพียรพยายามว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรอยู่ จึงมีโอกาส ได้มาพบเธอผู้เป็นเทพธิดา เรา จะพยายามตามกำลังความสามารถ จะทำความเพียรที่ลูกผู้ชายควรทำ ว่ายน้ำต่อไปจนถึงฝั่งแห่งมหาสมุทรให้ได้
เทพธิดาได้ฟังวาจาอันแสดงความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นเช่นนั้น จึงสรรเสริญพระมหาชนกว่า
แม้ห้วงน้ำจะกว้างใหญ่ไพศาลสุดประมาณเช่นนี้ ท่านก็ยังมีความเพียรพยายามโดยธรรม ด้วยความเพียรแห่งบุรุษจึงไม่จมลงในห้วงมหรรณพ ท่าน จงไปในสถานที่ที่ท่านปรารถนาเถิด
เทพธิดามณีเมขลาถามพระมหาชนกว่า
ท่านบัณฑิต ผู้มากด้วยความเพียรพยายาม ท่าน จะให้เราไปส่งที่ไหน
พระมหาชนกตอบว่า
ต้องการไปกรุงมิถิลานคร
ครั้นแล้ว นางมณีเมขลาจึงช้อนอุ้มพระมหาชนกขึ้น เหมือนคนยกช่อดอกไม้ ใช้แขนทั้งสองประคองให้นอนแนบทรวง พาเหาะไปในอากาศเหมือนมารดาอุ้มบุตร พอพระมหาชนกเหนื่อยล้าจากการว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทรตลอด7 วัน จึงหลับไปในอ้อมกอดของนางเทพธิดาทันที นางเมขลานำพระมหาชนกไปถึงมิถิลานคร ให้บรรทมเบื้องขวาแผ่นหินเรียบสนิทดีในสวนมะม่วงแห่งหนึ่ง มอบให้ลูกเทวดาคอยเฝ้าระวังรักษา แล้วกลับวิมานของตน พระเจ้าโปรชนกนั้นไม่มีพระราชโอรส แต่มีพระธิดาเพียงพระองค์เดียว นามว่าศิวรี เป็นหญิงฉลาดหลักแหลม ก่อนที่พระเจ้า โปรชนกจะสวรรคต อมาตย์ทั้งหลายได้ทูลถามว่า จะมอบราชสมบัติให้ใคร พระองค์สั่งเสียว่า
พวกท่าน จงยินยอมพร้อมใจกัน มอบราชสมบัติ แก่ผู้ที่สามารถทำให้พระราชธิดายอมรับได้ หรือผู้ที่รู้หัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม หรือผู้ที่สามารถยกธนูที่มีชื่อว่า สหัสถามธนูขึ้นได้ หรือ ผู้ที่สามารถนำขุมทรัพย์ใหญ่16แห่ง ออกมาแสดงได้
พระเจ้าโปรชนก ตรัสดังนี้แล้วก็สวรรคต ในวันที่7จากวันที่พระเจ้าโปรชนกสวรรคต และถวายพระเพลิงพระบรมศพเสร็จแล้วนั้น เหล่าเสนาพฤทธามาตย์ได้ประชุมปรึกษาหารือกันว่า ใครเหมาะสมที่จะครองราชสมบัติ ตามที่พระราชารับสั่งไว้ เหล่าเสนาพฤทธามาตย์ต่างมีความเห็นว่าเสนาบดีมีความสนิท ใกล้ชิดพระราชาเป็นผู้ที่เหมาะสมจึงแจ้งให้เสนาบดีทราบ เสนาบดียินดียิ่งนัก จึงตรงไปปราสาทพระราชธิดา เมื่อพระราชธิดาทราบว่า ผู้ที่ทำให้พระองค์ยินดีก็จะได้ครองราชสมบัติสืบต่อจากพระบิดา ต้องการทดลองเสนาบดีว่า จะมีสติปัญญาคู่ควรเศวตฉัตรหรือไม่ จึงรับสั่งให้เข้าเฝ้า เสนาบดีประสงค์จะให้พระราชธิดาโปรดปราน จึงรีบเดินเข้าไปเฝ้าอย่างเร่งรีบตามคำสั่ง พระราชธิดา รับสั่งให้วิ่งกลับไป เสนาบดีคิดว่า ทำให้พระราชธิดาโปรดปราน จึงวิ่งกลับไป พระธิดาจึงรับสั่งให้วิ่งมาอีก เสนาบดีก็วิ่งกลับมา ตามรับสั่ง พระธิดาทราบว่า เสนาบดีคนนี้เบาปัญญา เป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ จึงรับสั่งให้นวดเท้า เสนาบดีก็นั่งลง เริ่มนวดเท้าพระราชธิดา พระราชธิดาก็ถีบอกเสนาบดีล้มหงายลงไป แล้วไล่ออกไป เสนาบดีได้รับความอับอาย เมื่อถูกใครถาม ก็ตอบว่า พระราชธิดาไม่ใช่คน แต่เป็นนางยักษินี จากนั้นอำมาตย์ผู้เป็นขุนคลัง เศรษฐีทั้งหมดเจ้าพนักงานเชิญเครื่องสูง เจ้าพนักงานเชิญพระแสง ที่เข้าทดสอบล้วนแต่ได้รับความอับอายขายหน้า จากพระราชธิดาทั้งสิ้น เมื่อไม่มีผู้สามารถทำให้พระราชธิดายอมรับได้ เหล่าเสนาพฤทธามาตย์ จึงปรึกษากัน เป่าประกาศข้อที่สองออกไปว่า
จะมอบราชสมบัติให้ผู้ที่สามารถยกธนูน้ำหนักราวพันแรงคนยกขึ้นได้
ก็ไม่มีใครสามารถยกธนูขึ้นได้ เหล่าเสนาพฤทธามาตย์ จึงปรึกษากันเป่าประกาศข้อที่สาม ออกไปว่า
จะมอบราชสมบัติให้แก่ผู้รู้จักหัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม
ก็ไม่มีใครบอกได้จึงปรึกษากัน เป่าประกาศ ข้อที่สี่ออกไปว่า
จะมอบราชสมบัติให้แก่ผู้ที่สามารถนำขุมทรัพย์16แห่งออกมาได้
ก็ไม่มีใครสามารถนำออกมาได้ เหล่าเสนาพฤทธามาตย์ทั้งหลายต่างปรึกษากันว่า
แว่นแคว้นที่ขาดพระราชาไม่สามารถดำรงอยู่ได้
ปุโรหิตได้แนะนำเหล่าอำมาตย์ว่า ควรจะประกอบพิธี อาสวเมธปล่อยราชรถเทียมม้ามงคลสีขาวออกไป พระราชาที่เชิญเสด็จได้ ด้วยพิธีอาสวเมธ สามารถของราชสมบัติในชมพูทวีปทั้งสิ้น เหล่าเสนาอำมาตย์ต่างเห็นด้วย จึงให้ตกแต่งพระนคร แล้วให้เทียมม้าสีขาว4ตัว ในราชรถอันสมบูรณ์ปูด้วยเครื่องราชอันวิจิตรสำหรับประดิษฐาน เบญจราชกกุฏภัณฑ์ แวดล้อมด้วยจตุรงคเสนา ให้นักดนตรีประโคมดนตรี ทั้งข้างหน้าและข้างหลังราชรถ ให้เอาน้ำจากพระเต้าทองคำ ลดสายหนังเชือกแอกประตักจึงปล่อยราชรถออกไปพร้อมสั่งว่า
จงไปที่อยู่ของผู้มีบุญญาธิการที่จะได้ครองราชสมบัติ
ราชรถทำประทักษิณพระราชนิเวศแล้วมุ่งหน้าออกสู่ถนนหลวง แล่นทะยานไปเบื้องหน้าด้วยความเร็ว ชนทั้งหลายต่างภาวนาให้ราชรถหยุดที่ตน ราชรถนั้นแล่นผ่านเคหสถานบ้านเรือนของชนทั้งปวงไป ทำประทักษิณพระนคร แล้วออกประตูพระนครด้านตะวันออก มุ่งหน้าตรงไปยังอุทยาน ชนทั้งหลายเห็นราชรถแล่นออกจากพระนครไป จึงบอกให้นำราชรถกลับมา ปุโรหิตห้ามว่า แม้จะแล่นไปไกลถึง100 โยชน์ ก็อย่าให้กลับ ราชรถมุ่งหน้าสู่อุทยาน ทำประทักษิณแผ่นศิลามงคล แล้วหยุดอยู่เตรียมรับเสด็จขึ้น ปุโรหิตเห็นชายคนหนึ่งนอนอยู่บนศิลา ต้องการทดสอบชายผู้นั้นว่า
มีปัญญาสมควรแก่เศวตฉัตรหรือไม่
จึงหยุดคอยสังเกตดูอยู่
ถ้าเป็นผู้มีปัญญาจะไม่ลุกขึ้นมองดู ถ้าเป็นคนกาลกินีจะตกใจกลัวลุกขึ้น มองดูด้วยความลนลานแล้วหนีไป
จึงให้ประโคมดนตรีเป็นร้อยๆชิ้น ขึ้นทันที เสียงดนตรีดังกึกก้องแผ่สะท้อนออกไปทั่ว ท้องสมุทรสาคร พระมหาชนกรู้สึกตัวเพราะเสียงนั้น จึงคิดว่า
เศวตฉัตรมาถึงเราแน่แล้ว
คงอยู่ในอาการสงบ ไม่ได้แสดงอาการดีใจแต่อย่างใด พลิกตัวนอนตะแคงซ้าย ทำทีเหมือนไม่ใส่ใจเหตุการณ์รอบข้าง หลับต่อไป ปุโรหิตจึงเข้าไปเปิดเท้าพระมหาชนกตรวจดูลักษณะแล้วกล่าวว่า
อย่าว่าแต่ทวีปหนึ่งเท่านั้นเลย ท่านผู้นี้สามารถครองราชสมบัติในมหาทวีปทั้งสี่ได้
แล้วให้ประโคมดนตรีขึ้นอีก พระมหาชนกพลิกตัว กลับมานอนตะแคงขวา มองดูฝูงชน ขณะนั้นปุโรหิตแจ้งให้ฝูงชนถอยออกไป ประคองอัญชลีกราบทูลว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นสมมุติเทพ ขอพระองค์ได้โปรดเสด็จลุกขึ้นเถิด ราชสมบัติมาถึงพระองค์แล้ว
แล้วเสด็จลุกขึ้น ประทับนั่ง พระมหาชนกถามปุโรหิตว่า
พระราชาของพวกท่านไปไหน
ครั้นปุโรหิตกราบทูลว่า
พระราชาสวรรคตแล้ว
จึงตรัสถามว่า
พระราชาไม่มีพระราชโอรสหรือ
ปุโรหิตกราบทูลว่า
พระราชาไม่มีพระราชโอรส มีแต่พระราชธิดาเพียงพระองค์เดียว
พระมหาชนกจึงกล่าวว่า
ถ้าอย่างนั้น เราจะครองราชสมบัติ
เหล่าเสนาพฤธมาศปุโรหิตตลอดจนอาณาประชาราษฎร์ได้ประกอบพิธีอภิเษกมหากษัตริย์ณสถานที่แห่งนั้น ถวายพระนามว่า
พระมหาชนกราช
พระมหาชนกประทับบนราชรถเสด็จนำขบวนเข้าสู่พระนคร ด้วยเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ แล้วเสด็จขึ้นสู่พระราชนิเวศทรงดำริว่าการแต่งตั้งตำแหน่งเสนาบดีและตำแหน่งอื่นๆเอาไว้ก่อนทรงเสด็จขึ้นสู่พระที่นั่งชั้นใน ฝ่ายพระธิดาศิวลีต้องการจะทดสอบพระมหาชนก มหากษัตริย์แห่งมิถิลานครพระองค์ใหม่ จึงรับสั่งให้ทหารไปตามมาเข้าเฝ้าโดยด่วน ทหารไปกราบทูลพระราชา ตามรับสั่งว่า
พระธิดาสีวลีรับสั่งหา จงรีบเสด็จเข้าเฝ้า
แม้พระราชาสดับแล้วก็แสร้งทำเป็นเหมือนไม่ได้ยิน เพราะความที่พระองค์เป็นบัณฑิตจึงรับสั่งกับเหล่าอมาตย์ ชมเชยปราสาทราชฐานไปตามปกติว่า มีความวิจิตรงดงามตระการตา เมื่อทหารนั้นไม่อาจทำให้พระราชาได้ยินจึงกลับไปทูลพระราชธิดาว่าพระราชามัวแต่ชมปราสาทราชฐานไม่ใส่ใจคำพูดของพระองค์ พระราชธิดาคิดว่า ชายผู้นี้มีอัธยาศัยกว้างขวางลุ่มลึก จึงส่งทหารไปทูลเชิญเสด็จอีก 2-3 ครั้ง แม้พระมหาชนกก็เสด็จชมปราสาทราชฐาน ตามความพอพระทัยของพระองค์ เหมือนการดำเนินของพญาราชสีห์ จนเสด็จไปถึงใกล้พระศิวลีพระราชธิดา พระธิดาเห็นรู้สึกสั่นสะท้าน ไม่อาจต้านทานเดชานุภาพได้ จึงเสด็จมา ถวาย ให้เกี้ยวพระกร พระมหาชนกทรงรับเกี้ยวพระกร พระราชธิดาขึ้นประทับนั่งณราชบัลลังก์ภายใต้ มหาเศวตฉัตร ตรัสเรียกอำมาตย์ทั้งหลายมาถามว่าก่อนที่พระราชาจะเสด็จสวรรคตได้สั่งอะไรไว้บ้างอำมาตย์กราบทูลให้ทราบถึงปริศนา ที่พระราชารับสั่งไว้ดังนี้
ให้มอบราชสมบัติ แก่ผู้ที่ทำให้พระราชธิดาสีวลีโปรดปราน
พระมหาชนกตรัสว่า
พระราชธิดาเสด็จมาถวายเกี่ยวพระกรพระองค์แล้ว ข้อนี้เป็นอันว่า เราได้ทำให้พระราชธิดาโปรดปรานแล้ว ท่าน จงบอกข้ออื่น
อำมาตย์กราบทูล ให้ทราบถึงคำใบ้แห่งปริศนาข้อต่อไปดังนี้
ให้มอบราชสมบัติ แก่ผู้ที่รู้ด้านหัวนอน แห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม
พระมหาชนกดำริว่า ปัญหาข้อนี้รู้ยาก ต้องอาศัยอุบายจึงจะรู้ได้ โค้งจึงถอดปิ่นทองคำบนพระเศียรออก วางที่พระหัตถ์พระศิวลีเทวี ทรงรับสั่งว่า
เธอช่วยหาที่วางปิ่นทองนี้ด้วย
พระราชธิดาศิวลีรับปิ่นทองไป เนื่องจากปิ่นทองเป็นเครื่องประดับพระเศียร พระมหากษัตริย์ พระนางเลือกวางไว้ในที่ที่เหมาะสมจึงวางไว้ส่วนที่เป็นเบื้องหัวนอนแห่งบัลลังก์นั้นพระมหาชนกทราบได้ทันทีว่า ตรงนั้นเป็นด้านหัวนอนแห่งบัลลังก์ แต่ทำเป็นเหมือนไม่ได้ยิน อำมาตย์ จึงตรัสทวนคำถามซ้ำว่า
ท่านถามเราว่าอย่างไร
ครั้นอำมาตย์กราบทูลให้ทราบจึงรับสั่งว่า
การรู้จักหัวนอนบัลลังก์สี่เหลี่ยมไม่ยาก ด้านนี้เป็นด้านหัวนอน
พร้อมกับชี้บัลลังก์ด้านที่ปิ่นวางอยู่ อมาตย์กราบทูลให้ทราบถึงคำใบ้แห่งปริศนาข้อต่อไปดังนี้
ให้มอบราชสมบัติ แก่ผู้ยกสหัสถามธนูขึ้นได้
พระมหาชนกรับสั่งให้นำ สหัสถามธนู ที่มีน้ำหนักพันแรงคนยกขึ้นนั้นมา แล้วประทับบนราชบัลลังก์นั่นเอง ยกธนูขึ้น เหมือนยกกงดีดฝ้าย ของเหล่าสตรี อมาตย์กราบทูลให้ทราบถึงคำใบ้ แห่งปริศนาข้อต่อไปดังนี้
ให้มอบราชสมบัติแก่ผู้นำขุมทรัพย์ 16 แห่งออกมาได้
พระมหาชนกตรัสถามถึงปริศนาเกี่ยวกับขุมทรัพย์นั้น เมื่อพวกอมาตย์กราบทูลคำใบ้แห่งปริศนาต่างๆมีขุมทรัพย์ในที่พระอาทิตย์ขึ้นเป็นต้น พระองค์ก็ทราบได้ทันที เหมือนคนเห็นดวงจันทร์ในวันเพ็ญลอยเด่นท่ามกลางท้องฟ้า ทรงตรัสว่า
วันนี้เย็นแล้ว พรุ่งนี้ จะเปิดขุมทรัพย์ทุกแห่ง
อย่าลืมนะลูก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ดูคลิปดีๆตอนต่อไป การให้ธรรมเป็นทานชนะแก่การให้ทั้งปวง โมทนานะลูก